ขินนะเว้ยกับเพื่อนอะ ที่เล่นกับน้องไอหนังสั้นอันนั้นอะ
เขินไหม
ก็เขินแต่แค่รู้ว่า คือเนี่ยฟังกับสิ่งที่มีนาเล่าให้ฟัง เล่าชีวิตในการถ่าย การเป็นนักแสดงให้ฟังเยอะเว้ยจน พอวันหนึ่งที่เราต้องลงมือทำอย่างนั้นอะนี่รู้สึกว่ากูจะไม่เล่นกูจะเล่นไม่ได้
เพราะกูว่าเป็นเพราะกูด้วยมึงเลยไม่กล้าเขินออกมาเพราะว่ากูไม่เล่น
ใช่แล้วเออแล้วเนี่ยได้ถ่ายก่อน
กูไม่เล่น
วันที่จะได้ถ่ายกับมีนา2 วันใช่ป่ะคือก่อนอันนี้ทำมาก่อน2 วันก็รู้สึกว่ากูเล่นไม่ได้กูจะต้องทำทุกอย่างมาจริงจัง on time เราจะมาเล่นไม่ได้
<laughs> กู
แบบเฮ้ยเมียติดตลกดิเขา <laughs> แบบอย่าติดตลกนี่ก็เลยแบบทำอะไรแบบจริงจังมากๆตอนนั้นอะ
คือ มันก็จะมีนะคนที่แบบว่าเข้ากับเพื่อนแล้วขำอะไรเงี้ย
อืม
แต่กูรู้สึกว่าแบบ กูไม่เล่นด้วยนะนี่ไม่ใช่สิ่งที่กูเล่น
เออ นะคะนั่นแหละ พี่กินข้าวเป็นไหมเป็นค่ะพี่ก็กินข้าวนะคะ เออนั่นแหละ แต่ว่าตอนเด็กๆก็เขินมากๆแค่เต้นงานโรงเรียนหรืออะไรแบบนั้นที่แม่ไปดูก็คือจะโคตรเขินอะ
<laughs> เป็นไง เขินเนาะ
เขิน ตอนนั้นเหมือนน้องพูดป่ะว่าแบบแม่ไปดูแล้วจะแบบถ้าแม่ไม่ไปอะร้องไห้
กูเคยแอบร้องเดี๋ยวแม่กูฟังแม่กูไม่รู้นะ
<laughs> แอบร้องไห้เพราะแม่ไม่ไป
คือ ทุกคนเคยว่าที่โรงเรียนอ่ะเขาจะมีงานวันพ่องานวันแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบจำไม่ได้แล้วว่าครั้งนั้นน่ะเป็นงานวันพ่อหรือวันแม่เพราะว่ากูอะไม่ว่าจะเป็นงานวันพ่อหรือวันแม่จำแม่กูจะไปสมมติงานวันพ่อแม่กูก็ไปนึกออกปะแต่จำไม่ได้ว่าวันพ่อหรือวันแม่แล้ววันนั้นเขาไป
อ่า อ่า อ่า
แล้วเขาเหมือนมีธุระแบบต้องรีบกลับเหมือนไปแป๊บเดียวแล้วกลับเลยอะ
อืม
แล้วพอแม่กลับไปปุ๊บกูก็เดินแบบบ๊ายบายแม่แล้วพอแม่ไปปุ๊บกูร้องไห้เลย
อ่า พูดดีๆ
กูร้องไห้เลยค่ะเป็นบ้าอะไรไม่รู้
เออ แต่เนี่ยแต่
ขับต่อไปบนถนนแจ้งวัฒนะอีก 800 เมตร
เนี่ยเข้าใจ ว่า มันจะมีบางคนที่แบบร้องไห้ที่ผู้ปกครองไม่ไปแต่ที่จะดีใจมากที่ผู้
ถ้าไม่มาเหรอเป็นไร
เออแบบไม่อยากให้เห็นนะ <laughs> แบบไม่รู้ดิเขินอะคืออยู่บ้านก็ไม่ได้สนิทกันมากไม่ได้แบบพูดคุยกันตลอดเวลาหรืออะไรนะเว้ยทุกคนแล้วแต่เนี่ยจะน้อยใจแม่เรื่องเดียว
คือ
ร้องไห้เรื่องเนี้ยจะเกิดบ่อยมาก
หมายถึง
แม่แม่ชอบไปรับจากโรงเรียนอะแทบจะคนสุดท้ายของโรงเรียนอะนึกออกปะ feel แบบทุกคนกลับบ้านคือเหลือแต่ภารโรงแล้วกูยังนั่งอยู่ในศาลาแบบ แม่ยังไม่มาอีกเหรอวะ
เราสวนทางกันสุดๆอ่ะ
แม่มาเร็ว
คือสมมุติโรงเรียนเลิก4 โมงเย็นใช่ป่ะ
อืม
3 โมงอ่ะแม่จอดรถหน้าประตูแล้วอ่ะแบบจอดรอ
เออ แต่แม่กูอะไม่เคยมาเร็วเลยมึงอุ้ย เฮ้ยทำสิทำไมอะ
อะไร
จุกัน
อันนี้ลงอันนี้ลงอ่ะอย่ายืมนั้นอีก
เอา คือแม่อุ้มชอบแบบมาคนสุดท้ายอ่ะคือมันเหลือแค่พันโลงแล้วจริงๆเว้ยแล้วคือเข้าใจไหมตอน
อืม
อ๋อมันจะเป็นช่วงที่อนุบาลถึงประมาณป.3 เพราะอันนั้นเป็นเรียนโรงเรียนแถวบ้านแล้วนางจะไปรับแล้วก็แบบมาส่งเอง
อืม อืม
แล้วยิ่งตอนนั้นมันเด็กอ่ะเนี่ยชอบแบบแอบร้องไห้แล้วแบบกลัวกูโดนรถตู้จับไปบ้างหรอวะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกว่า
นั่งจนเหลือคนสุดท้ายเลยปะ
คนสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรทำ อะไรด้วยกันส่วนนี้น้อยใจแม่เรื่องอะไร
อะไรใช่ไหมเรื่อง
ร้องไห้แอบร้องไห้เรื่องไง
อะไร
เรื่องอะไรพูดเลย ฟังอยู่ก็จริงค่ะ
ก็จริงก็จริงเอาไปเลย
ไม่เล่นด้วยแล้ว หนังโอ้ยอันนั้นไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะทุกคนเหมือนเขามีปัญหากันภายในเรื่อง something อะไรหนูก็พูดมากไม่ได้อะค่ะแต่ว่ามันนั่นแหละ อะไรนะพี่อุ้มใส่เสื้อไซส์อะไรหรอคะตัวที่ใส่ตัวนี้ M ปะ
อื
ฝากเช็คแต่น่าจะ
ม เอ็ม
M นะคะที่ใส่อยู่นี้เป็น M พี่อุ้มเขินแม่แหม่ม
นะคะ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
ช่วงไหนอุ้มไม่เคยเขินยายแหม่มนะกับยายแหม่มนี่กล้าหาญชาญชัยมาก
ไม่เขินหรอกไม่ใช่แม่ตัวเอง
แต่วันที่20ทุกคนสามารถซื้อบัตรนะคะมาเป็นร่วมพบปะนะคะเป็นไฮทัชเจ๊แหม่มกับยายทุเรียนได้
เลี้ยว
ไม่ก็คือ
นะคะ
ซ้าย
งานแฟนมีที่จะถึงเนี้ยพี่แวนเขาก็ทักมาบอกว่าให้บัตรพวกเราคนละ5 ใบแบบให้ครอบครัวและเองอะเอามาครบ5 คนเลยปะหรือว่าไง
อีก 400 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนเลี่ยงเมือง
คิดว่าครบ
ใครบ้างอะลองพูดมา
ปากเกร็ด
แม่มีแม่ป๊าป๋า เป็นไปได้ก็น่าจะหลานสองไม่แน่ใจแล้วก็น้าอีกคนหนึ่ง
อืม
ทำไมของน้อง เหลือ
ตอนแรกอะบอกแม่ว่าให้5 ใบ ถ้าก็ลองนับของเขาเล่นๆก็จะต้องมีแม่ พี่มดพี่โบไอซัน
พี่
แล้วมันเหลือคนนึงกูเลยบอกแม่ว่าพายายมาไหมล่ะแม่กูบอกอะไรว่ายายมึงเดินไม่ได้มึงยังไม่รู้อีก
เดินทางต่อไปบนถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดอีก
โอ้ ย
1.5 กิโลเมตร
โคตรดัดอ๋อแล้วก็พี่ปุ๋ยน่าเดี๋ยวค่อยขอเพิ่มลืมไปพี่แหมอยากเจอพี่ปุ๋ยไอ้พวกนี้ เองรู้ป่ะพี่ปุ๋ยแบบกล้าม แบบ
ไปเล่นฟิตเนสเหรอ
สุดๆอะแล้วเขาแบบเป็นบ้าวิ่งอะพวกวิ่งฮาล์ฟมาราธอนวิ่งมาราธอนอะไรพวกนั้นอะ
ต้องเล่นเลยนะคะ
จะได้เจอเบบุ๊กเจอไหมโอ้โห
จริงๆก็อยากนะแต่ทุกคนเข้าใจว่าเราไม่มีเวลาที่จะดูแลใครได้เลยอะ
ทุกคนลืมหรือเปล่าว่าเราต้อง
แล้ว
on stage กัน
วิ่งอะ
กี่ชั่วโมงที่เราต้องเจอกัน
จริงค่ะ
พี่มีนแลบลิ้นหน่อยทะลึ่งไอ้พวกนี้
อะไร
ทำอย่างนี้
แรบลิ้นทำไมจ๊ะ
วิ่งขึ้นเขาทุกวันงง she healthy มาก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกดตะกร้าได้บึมว้าว amazing
เป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียส ทุกคนกดตะกร้าได้นะคะ
ใช่ค่ะกดตะกร้าได้เลย ร่วมพูดคุยเชิงสันทนาการกันได้ด้วยนะคะในไลฟ์นี้ ชอบพี่ๆสองคนแล้วมีบัตรมาหรือยังพี่มินเจาะลิ้นเหรอคะ พักก่อน
ทำไม อะไร เจาะลิ้นอะไรวะ
ทำไมอ่ะอ๋อในไอ้นี่หรือเปล่ามันอมลูกอม
อมร่วมเหรอตอนนั้นไม่รู้
ตอนที่ถ่ายคลิปหรือเปล่า
เหรอวะ
อืม
ไม่รู้ไม่ได้เจาะนะคะไม่มีวันเจาะลิ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงจ้างให้กูยังไม่เจาะเลย
อืม <laughs>
เจาะลิ้นเจาะสะดือไม่เจาะแน่นอน
มีอะไรนะสวยมากขอบคุณค่ะทุกคนขามากดตะกร้ากันด้วยดีกว่าพวกเรา
กดตะกร้า
เรามาชุมนุม
หมูฝอยหรือว่าจะเป็นข้าวต้มหรือว่าจะเป็นเยลลี่หรือว่าจะเป็นโมจิ
ก็ได้
หรือว่ายังไงได้หมดเลย ทุกอย่างที่คุณอยากจะกด
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้หนูไปเลื่อนเห็นคลิปพี่มีนพี่อุ้มถ่ายแล้วเหมือนเจาะลิ้นมันอมลูกอม
ไม่ได้เจาะลิ้นไม่เคยเจาะลิ้น
แมน เล่นคอนเทนต์แมวไหมไอ้นี่เหรอ
เอออ่ะลืมแหมทวงกูกันทุกไลฟ์เลยกูลืมไปหมด
ปุ้งปักปุ้งปุ้งปุ้งปัก ปัก แมว
ลืมจริง
ทุกคนค่ะฝากกดตะกร้าด้วยนะกดชำระสินค้าเอ้ยกดใช่กดชำระด้วยนะคะ วิธีการซื้อมัน น่ารักทั้งคนทั้งแมวนี่
อะไรอ่ะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสามัคคี
ถ้าต้องเล่น love scene ด้วยกันจะเขินไหมคะ อุ้มว่าไม่เขินหรอก
คือมันก็คงเขินเป็นเบื้องต้นแต่พอถึงเวลาทำจริงอ่ะ
นี่ <laughs>
ไม่เขินหรอก
อุ้มรู้สึกว่า ไม่ต้องแบบใน part ของการแสดงนะใน part ของการทำงานพอขึ้นชื่อว่าทำงานอะเราสองคนจริงจังมากนะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสามัคคี
คือ ก่อนที่จะทำอะ คือติดเล่นจริงแต่พอทำปุ๊บอะคือทำเลยเป็นคนแบบไม่ได้เล่นไม่ได้เป็นคนติดเล่นกับการทำงานขนาดนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่า
ไม่เล่น ถูกต้องค่ะ
น่าจะทำมันออกมาได้ พี่ไม่ต้องเขินเขินเองจะบ้าแล้ว
การเขินเป็นหน้าที่ของผู้ชม
<laughs> พี่อุ้มหนูเหนื่อยจังร้องไห้จนเหนื่อยแล้วร้องทำไมอ่ะเป็นอะไร ทุกคนร้องหนูร้องไห้ทำไม หนูเพิ่งรู้ว่าพี่ศักดิ์ที่รุดพี่ศักดิ์จริงๆด้วยนะคะ
อะไร
<laughs> วันนี้พี่มีคนหล่อแฮนซัมมาก
สลัดคราบทิ้งไปแล้ว
<laughs>
<laughs> กลับมาถึงห้องกูถอดทุกอย่าง
อุ้ม coffee อะไร coffee tea or มีนา ทำไมต้องเลือกคะ <laughs> ไม่มีหมูฝอยหรอหาไม่เจอค่ะเมื่อกี้เอาเข้าไปดูในของ MGI Shop แล้วไม่เจอเลย โอ้อ่านไม่ออก Hello Inter fan นะคะ อ๋อ แล้วก็ตอน fan meet นะ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะ พยายามพูดภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้น เนาะอยากสื่อสารกับแฟนคลับต่างชาติ
inter fan นะ
อีก 300
ใช่
คะ
เมตร เลี้ยวซ้าย
ได้ข่าวว่ามีหลายประเทศอยู่ที่
เออแต่ถ้าจะทุกประเทศเลยน่าจะเป็นไปไม่ได้แต่จะพยายามพูดภาษาอังกฤษวิเราบอกเขาได้ไหมว่าเรามีร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย
บอกได้มีร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ ใช่มีร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เป็นการ thank you inter fan นะคะ ที่มาหาเราสองคน
เลี้ยวซ้าย
มีนาพูดจีนได้อ๋อ大家好大家好หนูโดนครอบครัวตอกย้ำตอก
ใครบอกคะ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ย้ำ จนทนไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูอยากกอดใครสักคน แล้วร้องไห้ออกมาดังๆ ที่จริงร้องได้เลย ทุกคนรู้ป่าวว่าการที่เจอเรื่องอะไรมา แล้วมันฮึบเอาไว้ไม่ร้องอ่ะ มันทำให้ทุกอย่าง มันทำให้ข้างในเราหนักมากๆเลยนะ บางทีเวลาที่มันเจอเรื่องหนักๆแล้วเราร้องไห้ออกมา มันเหมือนเป็นการแบบเทอะไรสักอย่างทิ้งออกไปอ่ะ แล้วมันทำให้เราแบบสบายสบายขึ้น อาจจะไม่ได้100%แต่ว่ามันสบายขึ้นมากๆ แมวพี่อุ้มกินอาหารอะไรอ่ะคะกินตอนนี้กิน Royal Canin ค่ะ กับ คานาแกน เจอโตเร็วมาก เออ ตอนนี้มันฟูแล้วนะไอเจออะทำเป็นเล่น ฟอร์มมาละ
ทำเลวกับพี่ดำแบบนั้นไม่ยอมหรอก
<laughs> ทุกคนรู้ป่ะ ไอพี่ดา
แล้วกูได้ยินนะมึงขำตอนที่พี่ดำล้มกูได้ยินในคลิปกูโกรธมากไอ้เหี้ยอุ๊ย
ทุกคนไอพี่ดามันด่าอุ้มอะ
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่
แล้วมันด่าว่าบอกว่า
กู
ถนน
มันจะพา
ได้ยินมึงขำกระซิกกระซิกอยู่หลังกล้องไอ้ห่าขำได้ยังไงทำไมไม่เข้าไปช่วยพี่ดำดำวะ
หมายเลข 3110
ช่วยด้วย แล้วมันบอกว่าจะพาพี่ดำๆไปเรียนมวยไทย ทุกคนเอาไง ไอพี่ดาจะพาพี่ดำๆไปเรียนมวยไทย เพราะว่ามันแบบอุ๊ยทำไมมันร้อนจังวะ เออ มันจะพาพี่ดำๆไปเรียนมวยไทยอ่ะ
Whatever 26
ทุเรศมาก แล้วทีนี้ก็บอกว่า เอ้ยอยากให้แบบเอาไอ้บุ๊กไปเจอ มันบอกว่า เออ จะให้ไปช่วยพี่ดำๆรุมสกรรมไปเจอรี่ คิดดูดิทุกคน
เพราะว่าแมวเทาต้องอยู่แก๊งเดียวกันจ้า
แล้วเจอรี่ผิดอะไร
<laughs> ก็ไม่ผิด
คือ <laughs> ถ้ามันบอกว่านี่ไม่ช่วยพี่ดำๆคือไม่ใช่อะไรนะ ตั้งแต่ ไอ้เจอรี่เขามาอยู่อ่ะ จนวันเมื่อวานอ่ะ อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เจอรี่ทำได้ แต่ว่าที่ผ่านมา
แล้ว อะไร
เดี๋ยวไปเจอรอบใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูตำหัวมันนะไอ้เจอรี่อ่ะ หูอ่ะขนแหว่ง ตามเนี้ยเหมือนมันงับตำหูตำหลังคอ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3110
แล้วก็ตำเนี้ย คือขนแหว่งมากโหไอเจอรี่ตลกมากอะทุกคน
กูเห็นที่ดำๆทำเบาๆทำ
เออ
เท้าทำแบบนี้ ทำเท้าแบบเนี้ยกระจอกมากต้องพาไปเรียนมวยแล้ว ทำแบบนี้ได้ไง
ทุกคนได้มีนาไม่เอาไอเจอรี่เลยดูเหอะเอาไงดีโว้ย ตอนเด็กๆพี่ชอบการ์ตูนตัวอะไรเหรอคะ ถามทั้งสองคนใช่ไหมตอนเด็กๆชอบการ์ตูนอะไร ตอนเด็กๆชอบสติช
ตอนเด็กนี้ไม่ดูการ์ตูนเลยแต่ถ้าตอนโตมามีชอบโกกู ก็คือในเรื่อง
เขาถามตอนเด็กไง
ตอนเด็กไม่มีเลยอ่ะ
สักตัวอ๋อไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษเคยดูแค่โดเรมอนแบบเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ข้างใคร
ไม่ได้ชอบ
เออ
เนี่ยชอบสติชมาก อ๋อเหมือนนะหนูเลยชอบสติช
อะไร งา อะไร
มานี่เร็วเฮ้ยดูมันนอนดิ so good
บวก
ทุกคนค่ะฝากกดตะกร้าด้วยนะพี่อุ้มอยู่เพชรตำบลอะไรตำบล อุ๊ยถ้าบอกไปก็ถึงบ้านแล้วเด็ก
น่ากลัวมาก
แต่พี่มีหน้าเหมือนเจอ
ไม่จริงไม่จริง
มันเริ่มหล่อแล้วนะไอ้เจออะทำเป็นเล่น
รอได้เลย
โอ้บ้า พูดจาทุเรศอย่างนี้ได้ยังไง
รอได้เลย
แล้วเจอรี่มันผิดอะไรไม่สงสารมันหรอ
ก็มันทำพี่ดำๆได้ยังไงล่ะ
มันล้มครั้งเดียวเอง
แม่งดังอักเลยหลังอ่ะ
ทุกคนคือทุกคนเห็นในนั้นนะจะบอกว่าเห็นในนั้นว่าตลกแล้วอะใช่ไหม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
อยู่หน้าเป็นคน คือมันจะขำมาก
3110 อีก 4 กิโลเมตร
คือไอ้ดำมันตัวใหญ่ใช่ป่ะแล้วหน้ามันเป็นแมวหน้ากลมแล้วหน้ามันเหมือนเป็นแมวหน้าเดียวอะแล้วตอนมันล้มอะเหมือนมันก็ตกใจเหมือนกันอะตามันก็โตอะแล้วมันเหมือนตัวแข็งแล้วก็ ลงไปอย่างเงี้ย นี่ก็ขำ อยากให้พี่มาพัตรุง
เดี๋ยวกูแอบเอาอุ้มมันมาที่คอนโดนี้เลยไอ้เจออะ ให้มาเจอไอ้บูงงแน่บ้านกูเปลี่ยนไปใส่กระเป๋าเลยขึ้นง่ายเลยคอนโดกูอะไม่มีใครว่า
โคตรชิล อะไรนะหนูรับสมัครแม่พี่สนใจเป็นแม่หนูไหมพี่ไม่พร้อมเป็นแม่คน
ยังไม่
<laughs> พี่แล้วพี่ไม่เคย มีความรู้สึกว่าอยากเป็นแม่คนเลย ตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
เป็นแม่แมวไงล่ะ
เป็นแม่แมวได้อยากให้บุ๊กเจอ นี่ว่าไอ้เจอรี่ก็พุ่งเข้าใส่อ่ะ
นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
เออ
แต่บูมันก็ไม่ใช่แมวที่กัดใครนะมันไม่กัดอะตอนที่มัน
ไอเจอรี่มันอะพื้นมันไม่ได้กัดนะเว้ยแต่มันเหมือนชอบกวนส้นตีนให้แบบ
เล่น
แบบ เข้าไปผึ่งแล้วแบบนอน หงายแบบ แบบให้เข้ามากัดกูซี่อะไรอย่างเงี้ย พี่อุ้มกับพี่มีนคิดยังไงคะที่ได้เป็นมิสแกรนด์ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เปลี่ยนชีวิตอุ้มมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันดับแรกเหมือนที่เคยบอกไปตลอด คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาต้องมามีแฟนคลับนะคะ เพราะว่าพูดคุยกับคนไม่เก่งเราเป็นคนที่ไม่ ทำตัวไม่ถูก
แต่นี่คิดไม่ได้คิดว่าเป็นมิสแกรนด์หมายถึงว่า
เหรอ
คิดว่าตัวเองจะมีแฟนคลับ เพราะว่าแต่กูอะนอนแบบกูชอบ manifest แล้วกูจะเห็นภาพแบบกูจะมีภาพของกูอะ
เออ
ว่าแบบมีคนมาหากูเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพนั้นมันเกิดตอนที่กูประกวดมิสแกรนด์แต่แค่ในนั้นเราไม่ได้คิดว่าเรามาประกวดนางงามอยู่แต่เราแค่คิดว่ามันงานอะไรไม่รู้อะแต่มีคนมาหากูเยอะมากอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม เออเออเออ
เออแต่นั่นอะมันก็เกิดขึ้นตอนที่กูประกวดมิสแกรนด์
คือ เออ เนี่ยมองไม่ได้มองภาพเว้ยแล้วคือพี่ปอนอ่ะเขาตอนนั้นเขาส่ง3คนใช่ปะออยอุ้มอินแล้วป้าออยอ่ะตอนนั้นเขา popular มากเพราะว่าเขาก็คือสานสัมพันธ์มาจากตอนปีพี่ฟ้าใช่ปะเวลาเขาก็จะมีแบบคน
แปล ว่าอะไรสานสัมพันธ์มาจาก
เหมือนแบบ
ประกวดมา
ป้าออยเขาเรียกว่าเป็นป้าข้างบ้านไง
อืม
เออชีก็คือมีแฟนคลับมีอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเราคนมาหาใช่ป่ะมึงเชื่อป่ะคือกูแบบไปเปิดดูเลยนะเว้ยการพูดคุยดาราพูดคุยกับแฟนคลับ <laughs> แบบเขาทำตัวกันยังไง <laughs> คือมันทำไม่ถูกอ่ะแล้ว เขามายืนแบบ หายเรา
บางทีทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยบางทีบางจังหวะไปยืนไปสักพักหนึ่งกูพูดอะไรต่อดี
เออจะไปต่อยังไงดีโว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไอตอนเราเก็บตัวแฟนคลับก็จะมาหาเยอะๆใช่ป่ะตรงข้างใต้แล้วเราต้องคุยด้วยอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นจังหวะ dead air แล้ว กูก็ถามเขาไปตรงๆเลยอันนี้ต้องทำอะไรต่อหรอ <laughs> เขาบอกว่าพี่ก็ทำอะไรของพี่ไปเลยพี่ก็นั่งเฉยๆก็ได้ ก็เลยกลายเป็นการนั่งกินข้าว
แต่เป็นไรไม่รู้เวลาคนที่ประกวดมิสแกรนด์พอคืนที่รอบ final จบอะ
อืม
ของปีที่ผ่านๆมาพอคืนวัน final จบพอเช้าวันรุ่งขึ้นคนที่ได้ตำแหน่งจะโทรหากูไม่รู้เป็นไร ปี2024กูก็รู้ไม่ไหนกูไม่ได้ไปดูกูจำไม่ได้ว่าตัวเองได้ไปดูหน้างานไหม
เออ เออ
ก็พอเสร็จแล้วตื่นมาตอนเช้าสายแรกที่โทรเข้ามาอีหลิน กูทำตัวยังไงหรอหลังจากนี้มันคืออะไร1 2 3 4กูแบบทำไมถึงคิดจะถามกูเข้าใจปะแทนที่ถามคนอื่นที่เขาดูเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เอาเขาไม่ได้สนิทเนาะ
จ้ะถ้ามึงบอกว่าเขาไม่สนิทปีล่าสุด กูพอวัน final จบเช้ามากูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาว่าใคร เชอเอมกูต้องทำตัวยังไงหลังจากนี้กับแฟนคลับคุยยังไงว่าทำไมถามกู
เธอเอ็ม โอ้ย ชีวิตอะ แต่มันทำตัวไม่ถูกจริงๆนะเว้ยแล้วนี่ก็บอกตามตรงเลย คือ คำว่าพอมันต้องเป็นผู้นำอะ
อืม
มันกดดันนะเว้ย <laughs> เข้าใจว่ามันแบบ ชิบหายแล้วกูเป็นผู้นำ <laughs> เอาไม่ต้องอะไรมากกีฬาสีอยากแบบอุ๊ยกูเจ็บหัวใจมาก <laughs> ทำไมเราสองคนถึงต้องมาเป็น แบบ เป็น feel แบบหัวแถวอะด้วยหรอกปะคือตามได้ ไม่ได้อยากเด่นดังอะไรเลย <laughs> พูดตามตรง ไม่เคยอยากจะแบบมาฉันนี่แหละค่ะผู้นำ <laughs> ทุกคน come on ตามแบบ
แล้ว
ตามแม่มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบชอบเป็นผู้ตาม
แต่กูงงมากหลายอย่างที่แบบเชอเอมทักมา ทักแบบหาคำปรึกษาจากกูอะ หลายเรื่องอะทำให้กูรู้สึกว่ามึงเป็นคนมีหัวคิดมากกว่ากูเยอะอะทำไมมึงมาถามกู
โอ๊ยจะลาแม่ ไม่ก็เรามีประสบการณ์ไง อะไรนะ ผมจะไปตั้งแถวใหม่ครับเฮียเอาเลยครับเฮียเฮ้ยดูสิ
อะไร
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนนทบุรี
อุ้ยตอนนั้นอะตอนที่เนี่ยมงลงหัวสิ่งที่พูดลงมาเลยได้เจอไอ้อะคืออะไรวะ
23 ซอยวัดแคนอก
บอมเบย์มันจะรู้ป่ะว่ากูเป็นมิสแกรนด์แล้ว <laughs> เออ
ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้มันยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย รู้แค่แบบออกไปล่าอาหารมาได้อาหารหรือเปล่า
รู้แค่ว่ามึงมีพนักงานเก็บขี้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนนทบุรี 23 ซอยวัดแคนอก
ลูกเทา ชำระแล้ว300ขอบคุณครับ ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะทุกคนรู้หรือไม่ แล้วก็อะไรอ่ะ
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนนทบุรี 23 แยก 4
เออนั่นแหละอ๋อมันจะมีปีก่อนใช่ปะที่ ตอนที่เป็นกีฬาสี แล้วแบบอุ๊ย หัวแถวจะเป็นพี่ฟ้ากับชาลอตกูสบายใจแล้วที่จริงหวั่นตั้งแต่ปีนั้นแบบตายหาถ้าเขาให้กูเป็นหัวหน้าสีกูหน่อยแน่เลย
ไม่อยากเป็นผู้นำ
เออคือ อยากร่วมสนุกพร้อมที่จะเต็มที่กับทุกการกระทำมากกับทุกเกมนะคะอยู่ได้หมด แต่ไม่อยากเป็นหัวแถว
สุด
เต้นเพลงข้างหลังให้ดูหน่อยเฮ้ยเคยเต้นแล้วไง
ๆตอนนั้นคืออะไร
ชนะบัตชนะบัต
ฟอร์จูนคุกกี้
อุปะ หุย แปลว่าดูนะคะชีดูนะ
อ๋อไอ้เหี้ยก็ท่าเนี้ย
เออ
กี่ปีอะที่คนเต้นกันอะ
พรุ่งนี้อย่าลืมไปกดตะกร้าอ๋อทุกคนค่ะพรุ่งนี้หนูมีไลฟ์ของอติภาด้วยนะคะอย่าลืมไปกดตะกร้ากันได้นะเจ้า มีนเบฟเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้น เพราะแฟนคลับไงคะ
เกิดขึ้นตอนประกวดไง
เกิดขึ้นตอนประกวด เกิดขึ้นเขาเรียกว่า เคมีธรรมชาติ ลงโทษ
คือเป็นการที่แบบ ไม่เคยทำตัวหวานๆกันเลยแบบไม่เคยมาแบบ เสิร์ฟหวานซึ้งอะไรไม่เคยเลยอะแบบแต่ว่าแบบเหมือนคนเขาคงชอบจริงๆที่เราอยู่ด้วยกันอะ
เฮ้ยเราก็ถือว่าเป็นแบบ
เพราะในกองพูดจากันแย่มากพุ่งตรง พูดจากันแบบ แย่อะเออ นะ
ก็เออก็จริง แต่ว่าแบบก็ดีใจมากนะที่แบบทุกคนทำให้มันเกิดมาเพราะงงเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดด้วย
แต่ก็ดีใจนะคะแหม
เออดีใจนะที่แบบมันเกิดมีนเวฟขึ้นมา เหมือนมันเป็นการรวมด้วยเนาะแบบรวมแฟนคลับที่เขาชอบสองคนเขาจะได้ไม่ต้องแบบ แยกก็นี่เลยอะ support คู่ไปเลย ดีใจนะไม่ใช่ไม่ดีใจค่ะ เราก็ตัวจึ้งอยู่ทำไม ใครพูดอะไรไม่ดีขอให้พระทำโทษมันยังหนักยังหนักยังหนักเลยเถอะ
บุ๊กเข้าหมดดูทีวีแล้วค่ะตั้งใจดูทีวี
ชอบความหยุ่มกันเออดูสิ เอาหนูพูดตรงๆเลยนะตอนแรกเอาจังหวะแรกนะที่ รู้ว่าจะกลับเข้าไปประกวดอะสิ่งหนึ่งที่หนูไม่เคยคิดภาพในหัวคือการมีคู่จิ้นหนูพูดตรงๆเลย มันจะดราม่าไหมแต่มันจริงๆคือจังหวะนั้นแบบ ฉันจะไปหา something หาแบบ อยากให้พูดตามตรงเลยอยากให้มียอดฟอลขึ้นเยอะๆด้วยอยากแบบอยากลองครั้งสุดท้ายเพราะว่าแล้วคือครั้งสุดท้ายของการประกวดแล้ว ให้พี่ปอนเลยครั้งเนี้ย แต่พอเหมือนแบบตอนแรกโดนแฟนคลับแซวอะยังไม่เข้าใจเลยแบบว่าคำนี้มันคืออะไร
มันคือโลกใหม่อ่ะแต่แบบ
เออที่นั้นตอนนั้นเคยได้ยินคำว่าเรือผีไหมเราเรือผีคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ คือที่เรามีกันอยู่มันคือแล้วเราอยู่เรืออะไร
เรือผีคือเรือผีคือไม่ใช่เรือหลักไง
ใช่เออนั่นแหละเพิ่งมารู้เคยพูดไปแล้วเขาก็รู้ เราชอบกันจริงไหม พี่ต้องบอกเหรอ พี่ไม่บอกค่ะ
เพื่อนกูอ่ะก่อนเข้ากองประกวดเพื่อนกูบอกเลยมึงไม่ต้องไปหาทำคู่จิ้นอะไรแบบนั้นนะไม่เอานะตลกอะไรเพื่อนกูแบบกูบอกบ้าเหรอกูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ กูพูดอย่างเงี้ยพอเข้ากองมาเอา
แต่ <laughs> ไม่แต่ว่าก็มันก็ดันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นไงเพราะว่าอย่าเม็ดครับพี่เอ้าอย่าว่าสิ เพราะว่า มันด้วยความที่แบบเราก็ เราแบบสนิทกันไง เคมีมันได้งะอย่าเซลสิเขิน
เป็นไรบุ๊ก
เอาจริงมันนี่ใส่คาดผมอันนี้ซึ่งมันเป็นคาดผมใส่ฟอแฟนคลับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนนทบุรี 23 แยก
พิมพ์มาว่าอะไรวะ ดูเท่มากชอบเลย
4 แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ลงรูปดีกว่า
มันชิงลงก่อนอีกแล้ว พี่มีนเคยเล่นเรื่องแค่อยากบอกรักใช่ไหม
ฮะ
แค่อยากบอกรัก
พูดเรื่องอะไรนะ
เขาบอกพี่มีนเคยเล่นเรื่อง
แค่อยากบอกรัก
ใช่
ไม่เคย
เหรอ
แค่อยากบอกรัก
เบฟว่าไงคะ
ให้ก่อนที่เธอ
inter fan บอกพี่ช่วงจะไปเตะตะกร้อท้อเลยอย่างนี้ ทุกคนเจ้าแต่อย่าลืมนะคะ วันที่ 20 นี้เรามี fan meet นะคะ ที่ MGI Hall อ๋อ
วัน
Show Me Love Show Me Love เคยใช่ไหม
อ๋อมันเป็นแบบเขาไปแค่แบบโอ้ยไม่เรียกว่าเล่นอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรับเชิญปะไปแค่แบบแบบอะ
อืม แต่ต้องขอบคุณนะคะ Show Me Love เป็นครั้งนั้นน่ะ เป็นที่มีนาไปถ่ายอะแล้วไอซ์กลับมาถึงห้องบอกเลยพี่สาว น้องรู้และใครที่จะสามารถเป็นเพื่อนกับพี่สาวได้
คือเจอไอซ์ก่อนเจอไอซ์ก่อนอุ้มแล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าไอคือใครไม่รู้ที่แบบเหมือนจะเป็นเพื่อนป้าออยแล้วก็เข้ามา
ใครวะ เออ เออ
แล้วกูก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นกูทำอะไรลงไปบ้างที่ทำให้มันรู้สึกแบบนั้นกูก็ทำตัวปกติธรรมชาติของกูอะนึกออกปะ
เออ <laughs> บอกว่า เออ มันมาบอกเลยว่า นี่รู้แล้วใครที่จะเป็นเพื่อนพี่สาวได้ในกอง
ทำไมอะดูแบบห่ามเนี่ย
เออชีบอกว่าคนนี้แหละ
<laughs> ดูแบบ
ถูกต้อง มันบอกมันพูดจาพูดถูกต้องมากอุ้ยพูดจะติดพูดเหนื่อยแล้ว มันทำตัวถูกต้องมากพี่สาวบอกว่า แต่ว่าไม่บอกนะเพราะว่าทำอะไรแล้วถูกต้องมาก พูดจาถูกต้องเลยอ่ะ ก็คือง่ายๆอะ ที่บอกว่ามีนาคือเลียวเนกออกปะ คือเป็นคนตรงๆเลิศอะไรอย่างเงี้ย แค่เพื่อนเหรอคะไว้เอา หรือพูดเข้า พี่อุ้ม
วันที่ 8 ถึง 10ว่างไหม
วัดตัวเหรอ
ไม่ จะต้องไอ้นี่ ก็ต้องว่างแหละ
อืม <laughs> วางอะค่ะ เบฟแม่อกหักหรอทำไมอ่ะเป็นอะไร
ทำให้มันเดิมๆไม่ดีแค่ไหน
แล้วป้าออยถามพี่มีนว่าชอบใครชีตอบชอบอม <laughs> แซวกันยันแก่อะอันนี้
ไม่ จะเล่าให้ฟังอ่ะก็คือตอนนั้นเราไปประกวดเราไม่รู้จักใครเลยแล้ว
อือฮึ
เขาก็เหมือนไลฟ์กันมั้ง
อืม
แล้วเขาก็ถามว่ารู้สึกว่าชอบใครกูก็พยายามนึกแล้วก็ ใครที่แบบดูเข้าท่าเข้าทาง
เออเออ
ไม่แบบ ก็เห็นอยู่คนเดียวอะนึกออกว่าที่แบบดูดีอะ
มันก็คือถูกต้องก็พูดไป
ไม่แบบไม่เสี่ยวอะไม่แหวนไม่เสลออะไรนะ
<laughs> คือบอกไปว่าแบบก็ชอบ
รู้สึกว่าเออเออคนนี้น่าจะแบบน่าจะเข้าใจ
ถูกต้อง คือน้อง ตอนนั้นน้องดูนี่จากไอจีหรือว่า TikTok
น่าจะเป็น TikTok เพราะว่าตอนแรกน่าจะยังไม่รู้จัก IG เพราะ TikTok มันน่าจะดันดันเพราะเราประกวดอยู่ไง
อืม อ๋อเออเออช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราต้องเล่น TikTok กันบ่อย
เออ รู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องแบบ
<laughs> นี่ ชอบก็พูดมาอย่าเม็ดเออคำพูดมากมายความหมายชอบอม
ค่ะ
พี่อุ้มเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าไม่เป็นค่ะเป็นคนเพชรบุรีด้วยทุกคนค่ะฝากกดตะกร้าด้วยนะ
ฮะส่งที่ไหนคะ เอ เป็นพัสดุไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
หัวใจเข้ากันอันตราย ใครฟอร์ไอจีก่อนเนาะ
อ๋อส่งจากไหนไหม
จำไม่ได้อ่ะ
เอองั้นพี่เอาไปวางไว้ชั้นส่งของด้านหลังแล้วถ่ายรูปส่งมาได้ไหมคะ
ครึ่งประเทศเพชรบุรีจ้ะ ชอบเหมือนกันนี
ไม่ได้เรียกเออหนูไม่ได้เรียกไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรอ่ะ
่ พี่อุ้มอย่าพูดชื่ออ๋อขอโทษค่ะ
งั้น
ขอโทษนะคะ
อืม หรือพี่ส่งมาทางเบอร์โทรศัพท์ข้อความก็ได้ค่ะพี่ลองถามรปภว่าฉันส่งของอยู่ตรงไหนมันจะอยู่
เพชรบุรีคือภาคอะไรคะ
<coughs> ด้านหลังอะค่ะ
เขาเรียกว่าภาคอะไรนะ
ค่ะค่ะ
ประตูสู่ภาคใต้ไงอู้
ค่ะ
อลังการมาก
ใครส่งอะไรมาให้กูอะ <coughs>
ใต้เปล่ามันยังไม่ถึงกับใต้อะสิภาคกลางภาคกลางตอนใต้ ย่า